ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เรานะคะ ไม่ต้องมานั่งรอลูกค้าแล้ว เพราะลูกค้านะคะ หาเรามาตั้งแต่ในมือถือแล้วนะคะ เขาอยากได้อะไรเดี๋ยวนี้เขาไม่มาเดินหาหน้าร้านแล้ว เขาหาใน Google เลยนะคะ ดังนั้นความสำคัญที่สุดก็คือต้องเอาหน้าร้านเราไปอยู่บน Google ให้ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้ครูแทงจะมาสอนแบบ ง่ายๆนะคะ ใช้มือถือเครื่องเดียวนี่แหละ ตั้งค่าปักหมุดร้านเราบน Google Maps นะคะ ใครทำไม่เป็นก็ทำไปพร้อมๆกับครูแฟงได้เลยนะคะ หดหน้าลงนิดนึงจะได้เห็นจอชัดๆนะคะ โอเค ก็เริ่มทุกคนจะต้องก่อนอื่นเลยทุกคนต้องมีอีเมลเนาะ มี Gmail ไม่ใช่อีเมล ทุกคนจะต้องมี Gmail นะคะ พอมี Gmail เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมี แอปใช่ไหม Google Map ทางขวามือที่เป็นรูปเหมือนบอลลูนปักหมุดนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ นี่รูปนี้แหละ Google Map นะคะ ทีนี้มันก็จะ search หาว่าเราอยู่ตรงไหนใช่ไหม เราก็กดที่ไอ้รูปวงกลมทางขวานะคะ เพื่อที่ว่าเราอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าร้านเราอยู่ตรงนี้เนี่ย อย่างของแฟนเนี่ยเห็นไหมที่ทำงานแฟนปักหมุดไว้นะคะ ว่าเป็นที่ทำงาน ซูมเข้าไป ที่ทำงานก็คือ Aura Massage and Healing นั่นเองนะคะ ทีนี้สมมุติว่าเราต้องการจะปักหมุดใหม่ เรายังไม่เคยมีหมุดอันนี้แฟนปักไว้แล้วใช่ไหม สมมุติเอาตรงที่ไม่มีคนแล้วกันนะ <laughs> อันนี้จะเทสปัก พาทำนะคะ สมมุติว่าครูแฟงต้องการที่จะปักหมุดตรงนี้ ตรงนี้ตรงที่ว่าง ปักให้ตรงสีแดงเนี่ย ตามจริงตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะ โล่งๆนะคะ ก็จะสอนนะคะ ว่าตรงนี้แหละ สมมติว่าครูแฟงจะเปิดร้านตรงเนี้ย ทำไง ก็คลิกไปก่อนให้มันขึ้นสีแดงนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นว่าเป็นที่อยู่ตรงนั้น เป็นถนนอะไรอย่างนี้ เราก็เลื่อนขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วลงไปดูข้างล่าง เห็นไหม ข้างล่างตรงนี้ เพิ่มธุรกิจลงในแมปได้ฟรี ตัวนี้เลยนะคะ คลิกเข้าไป ง่ายมาก คราวนี้ให้มันเราก็พิมพ์ชื่อธุรกิจเรา เราเข้าไปเลย เข้ามาตรงนี้ พิมพ์ชื่อธุรกิจ สมมุติว่า เอาง่ายๆก็ได้ร้านนวด แต่ตามจริงของครูแฟนมันต้องแถวนี้ต้องใช้ภาษาอังกฤษ ร้านนวดไทยก็ได้ ดูนี่ขึ้นมาหน่อย ร้านนวดไทย สร้างธุรกิจด้วยชื่อนี้ นะชื่อธุรกิจ มันก็จะไปขั้นตอนต่อไปให้เราสร้างนี้นะคะ ก็ดูร้านนวดไทย หมวดหมู่ธุรกิจ หมวดหมู่อะไร มันจะขึ้นร้านสปา โอเค นัก นวดแผนไทย นักนวดแผนไทยใส่เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็กดถัดไปตามนี้เลย ต้องการเพิ่มสถานที่ที่ลูกค้าไปเยี่ยมชมได้อย่างร้านหรือสำนักงานใหม่นี่แหละ ก็คือเรามีหน้าร้านใช่ไหม เราก็กดใช่นะคะ แล้วกดถัดไป โปรดแจ้งที่อยู่ก็คือตรงนี้เลย ถ้าใครมีที่อยู่ของตัวเองก็ใส่ไปใช่ไหม ของประเทศของครูแฟงนะ ประเทศโปรตุเกสที่อยู่อะไรอะ ใส่ที่อยู่เข้าไป เปลี่ยนภาษา ซีดาเดหรือเปล่าซีดาเดเดโบลามา โอเคซีดาเดเดโบลามาโอเค ก็ใส่แค่นี้กูใส่แค่ถนนก่อนก็ได้ ถ้าใครมีที่อยู่อะไรเต็มๆก็ใส่ให้ครบนะคะ รหัสไปรษณีย์เมืองอะไรเงี้ย แล้วก็กดถัดไป อ้าว <laughs> ไม่ ต้องใส่ให้ครบ 1800088ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ไม่เคยจำได้ โอเค แล้วทีเนี้ยมันจะขึ้นใช่ไหม ไม่มีเลย คุณเป็นธุรกิจของคุณหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ ไม่มีเลย มันไม่ใช่ของเรานะคะ อันนี้เป็นของคนอื่นนะคะ แล้วก็ถัดไป ธุรกิจของคุณตั้งอยู่ที่ใด นี่แหละ อันนี้เราก็เลือก เมื่อกี้ครูแฟงเลือกตรงนี้ใช่ไหม หน้าห้างใช่ไหม ตรงนี้ดีหน้าห้าง โอเค สมมติว่าครูแฟงปักตรงนี้ ถัดไป อะไร คุณมีบริการจัดส่งให้หรือบริการที่บ้านที่สั่งอันนี้ก็ถ้าใครรับ home service ด้วยก็ควรตอบว่าใช่ แต่อย่างครูแฟงไม่ได้ทำ home service ใช่ไหม ก็จะตอบว่าไม่ ฉันนวดที่ร้านอย่างเดียว ฉันไม่ไปบริการ แล้วก็ใส่ข้อมูลเบอร์โทร เดี๋ยวขันหัว เบอร์โทรครูแฟงก็ใส่เบอร์ครูก็ได้นะคะ เข้าไป 3815174 ฮะ และตรงนี้ถ้ามีเว็บไซต์ก็มาใส่เว็บไซต์ของเรานะคะ ถ้าไม่มีก็บอกว่าฉันไม่มีเว็บไซต์ อย่างครูแฟงใส่เว็บไซต์อันแรกไปแล้วเนี่ยขี้เกียจใส่มาใส่ซ้ำกันนะคะ ครูแฟงมีก็ใส่ตรงนี้เอา URL มาใส่นะคะ โอ๊ย ฉันไม่มีเว็บไซต์ โอเค คุณได้ยืนยันแล้วคุณสามารถตอบรีวิวเปิดแชทและอื่นๆได้ ถัดไป เพิ่มเวลาทำการ เปิดวันไหน ปิดวันไหน เปิดวันเดียว สมมติ เปิดวันจันทร์ เปิดวันจันทร์ เปิดเวลา ก็ใส่เข้าไปนะคะ 10 โมง 10 โมง ปิด เท่าไหร่ 4 ทุ่ม ปิด 4 ทุ่ม ใครอยากทำเยอะๆนะคะ อย่างนี้ สมมติครูแสงทำวันเดียว <laughs> ไม่ครูทำน้อยจ้ะ <laughs> ต่อไปเพิ่มการรับส่งข้อความ รับข้อความนะคะ เพราะบางคนจองมาใน Google เลยนะคะ มีนะคะ ก็รับไป ถัดไป เพิ่มคำอธิบายธุรกิจก็บอกไปว่า นั่นแหละ ฉันเป็นร้านนวดไทยบ้าๆอะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้ควรจะ มันมี 750 ตัวอักษรควรเขียนให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ยิ่งเขียนอธิบายเยอะยิ่งดี เพราะว่าลูกค้าเข้ามาอ่านเนี่ย มันจะดูมีข้อมูลนะคะ สมมติครูแฟนก็ใส่ง่ายๆก็ร้านนวดนะคะ เพิ่มรูปภาพได้ เห็นไหม รูปภาพควรเป็นรูปอะไร ควรเป็นรูปหน้าร้าน รูปในร้าน แล้วก็รูปเรานะคะ เนี่ย เห็นไหม เขามีตัวอย่างเนี่ยคือรูปหน้าร้านใช่ไหม ตรงเบอร์กี้เนี่ย มันเป็นรูปหน้าร้าน คือให้เห็นว่า ร้านฉันอยู่ตรงนี้ อะไรเงี้ย เวลาแบบ แล้วก็รูปเราอย่างเงี้ยนะ เขาบริการส่งของ เขาก็เอารูปยกของส่งของ เราก็ควรเอารูปเราที่เราโชว์นวดมาลงนะคะ รูปใครทำผมมาเห็นไหม โชว์ทำผม เราทำนวด เราก็ต้องโชว์นวดนะคะ ยกตัวอย่าง แล้วกัน สมมติอันนี้ครูยังไม่อยากใส่ครูข้ามก่อน ขอรับเครดิตคนนี้ตัวนี้ดีมากเลยค่ะ ขอรับเครดิตเรา เขาจะให้เรา 400 ยูโรแน่ในการเครดิตโฆษณา ขอรับเครดิตไป แต่อันนี้ต้องไปตั้งค่าเครดิตเห็นไหม พอเข้ามาปุ๊บ มันจะให้ตั้งค่าแอปโหลดแอป Google Ad Google Ad ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยสมมติว่าอย่างครูอย่างก็ไม่ขอบคุณค่ะ อันนี้เดี๋ยวมาสอนทีหลังนะ Google Ad เนี่ย จริงๆ ครูแฟงไม่ค่อยได้ใช้ Google Ad Google เพราะว่า Google ยังไงมันก็เป็นการตลาดเกมลับ ต้องให้เราให้เขาเสิร์ชเขาถึงจะหาเราเจอ ครูแฟงแนะนำว่าไปยิง ad ของ Facebook กับ Instagram ดีกว่า โดยเฉพาะ Instagram อยู่ต่างประเทศนะคะ โอเค การแก้ไขจะปรากฏให้เห็นเมื่อคุณได้ยืนยันตัวตนแล้ว ตึงธุรกิจของคุณ เราโหลดแป๊บนึง เห็นไหมมันก็จะมีให้ทำโปรไฟล์ของคุณให้สมบูรณ์ สร้างการจอง เพิ่มรูปภาพ เปิดการแชท กระตุ้นให้มีคนเขียนรีวิวเนี่ยนี่สำคัญนะคะ พร้อมแสดงรายงานประสิทธิภาพ เพิ่มการอัปเดต อันนี้ก็ดีนะคะ อัปเดตทุกวันยิ่งดีนะคะ อย่างที่ครูแฟนบอกทำรูปทำคลิปที่โพสต์มันเลย 3-4 แพลตฟอร์มนะคะ สร้างข้อเสนอก็คือโปรโมชั่นนั่นแหละข้างข้อเสนอนี่คือการทำโปรโมชั่นนะคะ เพิ่มแผนที่ลงในเว็บไซต์ของคุณเนี่ย ก็เอาเว็บเนี่ยไปโพสต์ใน Google Maps เนี่ยไปโพสต์ในเว็บไซต์ของเราได้ อันนี้ครูแฟนก็ทำนะคะ อันนี้อีเมลที่กำหนดเองนี่คือเป็น อีเมลธรรมดานี่แหละ แต่ว่ามันเป็น special หน่อย เสร็จแล้วนะคะ เนี่ย มันมีอะไรหลายอย่าง คราวนี้เราก็มาดูว่า ใน ร้านนวดไทยในหน้าของ Google มันเป็นยังไงนะคะ ตึ๊บ นี่เห็นไหม ก็ขึ้นแล้ว ร้านนวดไทย ที่ครูปักหมุดเข้าไป นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวครูค่อยมาลบนะ <laughs> สมมติเนี่ยอันนี้ก็คือที่ที่ครูอยู่ใช่ไหม ครูจะไปตรงเนี้ย เนี่ยขับรถ1 นาทีถึงอย่างเงี้ย เราก็ดูว่าทีนี้ เราก็ต้องมา organize ตั้งค่าอื่นๆนะคะ อันนี้ครูจะสอนการตั้งค่าอื่นเนี่ยเดี๋ยวครูจะสอนในคอร์สนะคะ ในคอร์สออนไลน์นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ มันมีคอร์ส มันมี private course เนี่ยที่สอนทุกอย่าง แล้วก็จะมีคอร์ส mini course คอร์สย่อยนะคะ เฉพาะใครที่อยากรู้เรื่อง Facebook Instagram Google นะคะ การทำจองออนไลน์ การทำ TikTok นะคะ แต่ละแพลตฟอร์มครูก็จะมีคอร์สมินิคอร์สย่อย ถ้าใครอยากรู้เฉพาะเจาะจง แต่ถ้าใครครูแฟงอยากทำหมดเลย ให้ครูแฟงช่วยนะคะ ก็ทักเข้ามานะคะ เป็น private coaching 1 เดือนเต็มนะคะ ที่ครูแฟงจะสอนหมดเลยทั้งทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็ การทำรูปทำคลิปในการโพสต์นะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็ มีประโยชน์หรือว่ามีคำถามนะคะ ถ้าใครชอบที่มันมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ แล้วถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ กดติดตามครูแฟงไว้นะคะสำหรับคลิปดีๆแบบนี้เดี๋ยวครูมา ทำให้อีกนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ